เรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะ อย่างที่ขอนแก่นเองก็มีการบริหารจัดการน้ำเตรียมพร้อมรับมือ เพราะว่าปีที่แล้วช่วงสิงหากันยาก็เคยเกิดน้ำท่วมหนักมาก่อน ขอนแก่นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเป็นหัวเมืองใหญ่ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่รับน้ำจากหลาย ๆ พื้นที่มารวมกันด้วย ติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
นี่คือเส้นทางถนนมิตรภาพบริเวณตำรวจทางหลวงขอนแก่นที่มุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุดรธานีได้เกิดน้ำท่วมถนนและหมู่บ้านพิมานศิลป์เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนของวันที่ 9 สิงหาคม หากย้อนหลังไปเมื่อปีที่ผ่านมาในช่วงเดือนสิงหาคมกับกันยายนพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเคยเกิดน้ำท่วมอย่างหนัก นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เข้าให้การช่วยเหลือ สถานการณ์ล่าสุดแม้น้ำจะลดลงแต่การป้องกันยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นและพื้นที่รับน้ำ โดยได้นำเครื่องจักรกลเข้าขุดลอกผักตบชวาและวัชพืชที่ลำห้วยพระคือบ้านเลิงเปือยหมู่ที่ 9 ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่น ตลอดแนวลำห้วย 11 กิโลเมตรเพื่อให้น้ำไหลได้อย่างสะดวกนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่าหน่วยงานต่างๆได้ติดตามและเฝ้าระวังมวลน้ำที่จะไหลมาจากพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ล่าสุดน้ำที่ท่วมในพื้นที่อำเภอหล่มสักจะไหลเข้ามายังอำเภอภูผาม่านกับอำเภอชุมแพ นอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังติดตามปริมาณน้ำจากลำน้ำชีพื้นที่จังหวัดชัยภูมิไหลเข้ามาสมทบ แม้ว่าในระยะนี้ปริมาณน้ำทั้งลำน้ำชีกับลำน้ำพองจะยังคงต่ำกว่าตลิ่งก็ตามแต่ทุกฝ่ายต้องไม่ไว้วางใจเพราะช่วงนี้มีพายุมู่หลานเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานจึงต้องให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนอาศัยรอบบริเวณลำน้ำเพิ่มความระมัดระวังและติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด
อย่างไรก็ตามครับ สิ่งต่างๆที่เรากังวลอยู่อันหนึงก็คือในช่วงสัปดาห์นี้จะมีฝนตกหนักอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเมื่อวานนั้นทางจังหวัดเองก็เฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำ ที่ แก่งละว้านะครับซึ่งก็เต็มความจุมาหลายวันแล้วเมื่อวานเป็นวันแรกที่เราระบายน้ำออกไปนะครับแล้วก็ต่ำกว่าความจุแต่ว่าปริมาณฝนนั้นก็อาจจะทำให้ความจุนั้นเต็มขึ้นมาอีกนะครับหรือว่าที่ห้วยทรายที่บ้านไผ่ก็ตามนะครับเมื่อวานนั้นทางจังหวัดเองก็เฝ้า แล้วโทรสอบถามสถานการณ์กับทางนายอำเภอบ้านไผ่ แล้วก็น้ำทางตอนทางทิศตะวันตกของจังหวัดขอนแก่นด้วยก็คือ จากเพชรบูรณ์นะครับผมเองก็โทรถามทางท่านนายอำเภอภูผาม่านว่าสถานการณ์เป็นเช่นไรเพราะว่าดังที่ปรากฏข่าวสารว่าที่เพชรบูรณ์ที่อำเภอหล่มสักนั้นก็มีน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับทางภูผาม่านนั้นเราก็ระวังในเรื่องปริมาณน้ำฝน ที่เกิดจากตกสะสมของเพชรบูรณ์
ส่วนสถานการณ์น้ำตามเขื่อนต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นล่าสุดอยู่ที่ 1,006.74 ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุสูงสุดในการกักเก็บ 2,431 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 41.41% มีน้ำไหลเข้าเขื่อน 23.69 ล้านลูกบาศก์เมตรระบายน้ำออกวันละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อไม่ให้กระทบกับผู้ที่อาศัยอยู่ท้ายน้ำรอบๆลำน้ำพอง ซึ่งปีที่ผ่านมาอิทธิพลของพายุและฝนตกหนักได้ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิเกินความจุส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมิพื้นที่จังหวัดขอนแก่นที่อยู่ติดกับลำน้ำชีรวมถึงพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามต้องประสบกับน้ำท่วม ทีมข่าวศูนย์ข่าวภูมิภาคททบ 5 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นรายงาน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ